อ่านะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็วิ่งนะครับวิ่งไปหาหอยเชอรี่นะครับ ไปจับหอยเชอรี่กันนะครับ นี่เห็นไหมดูทางบรรยากาศรอบโดยรอบของ อ่า ทุ่งนานะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วิถีชาวบ้านนะครับวิถีชาวบ้านเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปชมบรรยากาศเรื่อยๆโดยรอบนะครับ อ่านะครับ เราก็ มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ จุดหมาย โอเคครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เรามาอยู่ในท้องทุ่งนานะครับ แบบ บ้านๆนะครับ แบบชาวทุ่งนะครับ วันนี้นะครับก็ เรามางมหอยเชอรี่นะครับ มาเก็บหอยเชอรี่ไม่ใช่งมนะครับ เก็บหอยเชอรี่นะครับ มาทำเป็นเมนูอาหารนะครับ เดี๋ยวดูดิมันจะได้เยอะขนาดไหนครับ ติดตามชมนะครับ ครับมาแล้วนะครับนะครับ นี่เดินไปรอบหนึ่งนะครับ ไปเดินเก็บหอยเชอรี่ นี่นี่นี่ดูดิว่าจะได้เยอะไหมโอ้โหได้ถุงเบลเลอร์เลยนะครับ
มันเริ่มแต่ตัว ตัวน้อยหน่อย
โอ้ก็ใช้ได้นะครับกำลังกิน
ตัวมันมันไม่ค่อยใหญ่มีแต่ตัวรุด
อืม
ตัวกลาง
มาแล้วครับมาแล้วนะครับ นี่ครับวิถีชาวบ้านนะครับ
ต้ม
ดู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 ทายดูหน่อยนะครับ ดูดูครับโอ้โหได้ ได้เต็มเลยนะครับ
ถ้าต้มแล้วแกะแล้วก็คงเจอจานเดียว
<laughs> ก็ยังดีเนาะ
เออ
นะครับไปไปไป เอานะครับนะครับ นี่ดูตัวหอยนะครับ หอยเชอรี่นะครับ
ครับตัวอ้วนปักครับ
อืมอ้วนปักเลยนะครับ ได้ถุงเบลอเลยนะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวดูดิว่าจะทำอะไรกินกันนะครับ
ตัวนี้อ้วนเต็มปักเลยเนื้อเต็มฝ้าเลย
ก่อเตานะครับ เดี๋ยว ให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยใส่หอยไป ใส่ <laughs> นี่ใส่ใบสมุนไพรด้วยนะครับ เอานะครับ ก็ นะครับนี่ หอมกลิ่น สมุนไพรนะครับ ตอนนี้เราก็ เอาหอยลงไปในกระทะนะครับ ต้ม น้ำเดือดพุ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 ดนะครับ หอมมาเลยนะ หอมเลย
เอาพอแค่
หอมตะไคร้
เปลือก
หอมข่า
เปลือกมันอันนี้ก็
โอ้โหแจ่วเลยนะครับ
กระทะเล็กไปหน่อยครับต้องสองรอบ สามรอบ
สองสามรอบนะครับ ก็ได้มา เยอะพอสมควรนะครับ อ่านะครับ นี่กำลัง แกะหอยที่ต้มมานะครับ นี่ครับ เอาแค่หัวแข็งๆใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่นะ
แล้วก็ตาข้างในมันออก
แล้ววันนี้จะใช้ทำเมนูอะไรครับเนี่ย
ก้อยหอยครับผม
โอ้โหเดี๋ยวต้องชิมแล้วก้อยหอยเป็นยังไง
ของ ของมัก <laughs> ของชอบของชอบ อ่าครับ นี่นะครับอันนี้ก็หอยที่เราเตรียมไว้ที่ไปหามาเมื่อเช้านะครับแล้วก็ต้มแกะ นะครับแล้วก็เครื่องนะครับก็ มีหอมใหญ่ ผักชีนะครับแล้วก็ต้นหอมแต่พอดีไม่ได้ ซอยให้ดูด้วยอะไรนะครับแล้วก็มีมะม่วงนิดนึง
อืมจะเตรียมอะไรครับ
แล้วก็มีมะนาวนะครับเดี๋ยวก็ จะมีพริกป่น แล้วก็ ข้าวคั่วนะครับ อันนี้ก็ จะทำก้อยนะครับแต่มันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นก้อยเท่าไหร่กึ่งๆลาบด้วยนะครับอันนี้เป็นสูตรใครสูตรมันนะครับก็แล้วแต่ว่า ชอบกันปรุงรสไหนก็ได้เลยนะครับ ครับผม เอาเลยนะครับเดี๋ยวรอทัพพีก่อน คุยกันนี่ เอาละครับตอนนี้ก็มาจัดก้อยกันเลยนะครับ คนก่อน อันดับแรกนะครับเราก็ใส่เอ่ออะไรดีครับโอ้ยผงชูรสก่อนเลยดีกว่า นะครับ ผงชูรสครับ ใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะครับ นี่เราก็บีบมะนาวไป บีบมะนาวไปเลยครับ อันดับอันดับแรกเสิร์ฟไปก่อน สักสอง สองฝาน เดี๋ยวค่อย ชิมมันใหม่ พริกครับ ชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยครับ ปลา บ้านๆเลยนะครับไม่ต้อง สูตรอะไรเยอะมากมาย ใส่ขนาดไหนเราก็ชิมเอา ชอบประมาณไหน เดี๋ยวขอชิมก่อนสักนิดนะครับก่อนที่จะใส่ต้นหอมผักชี เมื่อกี้ก็ปรุงไปแล้วนะครับอันนี้เราก็ชิมก่อน ว่ารสชาติที่เราชอบหรือเปล่า อืม เดี๋ยวขาดเผ็ดหน่อยครับ เผ็ดหน่อย เค็มได้แล้ว มะนาวเพิ่มหน่อย โอ้เข้าไป จวดเข้าไปก็เดี๋ยวก็ได้จวดแล้วครับ เดี๋ยวขอชิมอีกทีนะครับ อือหือได้รสชาติที่ต้องการแล้วครับวันนี้เราก็ใส่ผักเลย ผักเยอะก็อร่อยครับหอมดี ใส่หมดเลยดีกว่าแล้วกัน เรา
ใส่ในแล้วใส่ให้หมด
ไหนๆแล้วนะครับ เตรียมไว้ก็ อันนี้มะนาวก็เปรี้ยวได้ที่แต่เราใส่มะม่วงนิดนึง
เพื่อได้อรรถรส
จะได้อรรถรสมาก
อืม น้ำลายไหลนะครับโอ้
ยอดครับ
ท่านผู้ชมนะครับ มันสุดยอด นี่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 
แต่อันนี้นะครับข้าวข้าวคั่วถ้าเกิดคนไม่ชอบตำรับ
ก็ไม่ต้องใส่
ก้อยก็ ใช่ครับผมไม่ต้องใส่ก็ได้
ถ้าถ้าใครชอบก็ใส่ไปเพื่อความหอมของข้าวคั่ว
อ่า อ่าเหมือนเหมือนก็นัวนัวอีกหน่อยนึง
นัวนะครับ
นัวนัวนี่ครับสุพรรณหรืออีสานครับไม่รู้ <laughs> เราก็อ่า เราก็แล้วแต่ชอบนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ เดี๋ยวขอชิมอีกทีก่อน
อ่ะชิมนะครับ เป็นไงบ้าง
อื้อหือ
อืม
ได้ตามที่ต้องการครับ คำเดียวไม่อยู่ครับสองคำแล้วก็ อื้อหือ ใช้ได้ครับผม
เป็นไงฟินไหม
เป็นเวอร์ครับผมบรรยากาศอย่างนี้
ฟินเวอร์
ได้เลย แค่นี้ครับ
โอเคโอเคนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับผม